สวัสดีครับพบกับน้องตัวเล็บเทคครับ คลิปนี้รุ่นใหม่อีกแล้วครับ Honda WR-V ครับ ติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าครับ ตรงรุ่นนะครับ รุ่นไหนมาใหม่เราจัดให้หมดเนี่ยมาดูกันครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เราจะมีนะครับสวิตช์ภายในรถตรงนี้นะ เห็นปะสล็อตตรงรุ่นเลยเป๊ะๆเด๊ะๆแบบนี้นะครับ กดปึ๊บนี่ฝาท้ายก็เปิดออกมาแบบนี้นะครับ นี่ โอ้โห เสียงแน่นเลย เราก็จะมีสวิตช์ built-in จุดนี้มาให้นะครับ กดหนึ่งครั้งครับนี่แบบนี้อ๋อ พอระบบกันหนีบนะครับ มีกันหนีบให้ด้วย แบบนี้นะครับ ง่ายๆ นี่ครับ กดลงปุ๊บ แล้วก็สามารถนะครับ กดปุ่มจากรีโมทได้นะครับโดยการกดปุ่มคลายล็อกรถ 3 ครั้งนะครับ สั่งเปิดสั่งปิดนะมา แล้วก็ยังสามารถกดจากรีโมทได้นะครับ ทั้งเปิดและปิดเนาะ โดยการกดปุ่มนะครับปลดล็อกรถครับ 3 ครั้งครับ 1 2 3 แบบนี้นะครับ นี่สั่งเปิดนะครับ คันนี้ติดตั้ง kick sensor ด้วยนะครับ สั่งงานเตะเปิดเตะปิดได้ นี่เดี๋ยวผมเตะโชว์นะ เตะปิด นี่ง่ายๆนะครับ คือเราเดินมาแบบถือของมานะแบบกุญแจอยู่ในกระเป๋าใช่ปะของเยอะๆ ของเยอะๆ ปุ๊บมาถึงชึบ นี่ดูดิ เราก็โยน มันจบแล้ว easy ครับง่ายๆนะครับ ยังไม่โดนรถเลยอ่ะกดปิดครับ ง่ายๆครับ นี่เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งฝาท้ายนะครับ WRV นะครบทุกฟังก์ชันนะครับ สวิตช์ในรถ สวิตช์ฝาท้ายนะครับ กุญแจเตะครบหมดนะครับ พร้อมกันหนีบนะครับ แบบนี้สำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่ใช้ WRV สนใจติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าครับ ติดต่อได้ที่ Autolifttech ด้านล่างนะครับ หรือรุ่นอื่นๆ เราจัดให้ได้หมดครับ เจอกันครับ